มาดิฮิวอีกฮิวอีก รีเฟกครับโอ้โหนี่ไฟกันใหญ่เลยนะ นี่คือเผากันไม่จบไม่สิ้นนะโอ้โห
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
นี่คือยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะเนี่ย ใจร้ายมากเลยอะ สักคิวเฮ้อ เออ สักคิวสักคิวหนึ่ง แหมมันจะมาว่ะมันจะมาว่ะ มาดิมาดิ โอเคครับผมมันมาแน่ กัดก่อนกัดก่อนกัดก่อนเข้าไปครับ โอ้โหไม่ทัน Luchador ครับผม เสร็จไป Eiffel ไอเฟล ไอเฟลที่เป็นโค้งเหรอ นานไงใช้ไฟครับ เสร็จเลยว่า โดดไปครับผมหาไอเฟลกัน โอ้โห ก็เข้าดีนะ โอ้ย โอเคครับผม ว้าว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 โดดไปครับ กระทืบลงมา เอ้า โว้ เอาไฟก่อนเอาไฟก่อนเดี๋ยวมันก็แดดหลบ นี่ไง เผาไปครับ โอ้ยไม่เข้าเลย มาดิฮิวอีกฮิวอีก reflect ครับโอ้โหนี่ไฟกันใหญ่เลยนะ ว้าวเอาอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ อือหือ หายตัวครับ มานี่คือเราจะทั้งวันนะทั้งวันยังไหวใช่ไหม เฮ้ยมันฮิวเลือดได้บ่อยมากเลยอ่ะ คือหายตัวนี่คือมันฮิวเลือดแล้วนะ ดูดิฮิว อีกแล้วอ่ะ นี่คือเผากันไม่จบไม่สิ้นนะโอ้โห ฮิวกันทีครับ โอเคเราเข้าข้างล่างก่อน ตึ้งเข้ามาครับ ดูดิเผาไม่เข้าเลย ว้าว ร้อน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  อือหือ มา ว้าว โอ้โหหิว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  นี่คือทั้งวันเลยนะ <laughs> จนเวลาหมดเลยนะ โอเคปืนร้อนครับ ฮิวอีกฮิวอีกมา นี่คือจะเท่าไหร่วะเนี่ย damage เนี่ย โว้ เข้าเนื้อเข้าเนื้อแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ ปึ้งเข้ามาครับ เอาเข้าไปจอขนาดนี้มาจอขนาดนี้มา นี่คือเราเล่นกันเท่าไหร่วะ โอ้ยหลบหลบโอ้ยปืนเขาว้ายร้อน โอ้ my god โอ้โหเหลือเลือดอยู่แสนกว่า ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่ทันแล้ว ไฟมันร้อนมากครับ Deflect ครับ ดูดิ ว้าวว้าวหิวอีกทีนึง โอ้โห สุดๆอ่ะสุดๆอ่ะแล้วดูเลือดเรานะ เลือดเรายังแบบหลอแถบเทายังอยู่ตรงนู้นเลยอ่ะ ว้ายตายแล้ว แน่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  ฮิวอีกทีนึงครับ ทืบลงมา เผาเข้าไปครับผม โอ้ย deflect ก่อนไม่ไหวแล้ว นี่คือ ทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ว้าว โดดไหมครับ กระทืบลงมา deflect ครับผมฮิวอีก โอ้ยหมด เอากันไม่ลงว่ะ <laughs> เฮ้ยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลย เอาไม่ลงเลย ว้าว โอ้ย คือมันจะเอากันลงยังไงได้วะเนี่ย เมื่อเรามียันแม่เหมือนกันปืนเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โหดูดิ22 ล้านอ่ะแล้วดูอีกคนหนึ่ง1.4 ล้านโอ้โหใจร้าย